วันนี้เอากี่ทุ่มคะ 5 ทุ่ม ทำน้องเบาๆลูกจ๋า นี่ขนาดหนูเป็นผู้หญิงนะเนี่ย ถ้าหนูเป็นลูกคนแรกหนูแล้วหนูเป็นผู้ชายนี่นะแม่ว่าน้องนี่น่วมแท้ๆ <laughs> ลูกสาวช่างละมุนเหลือเกิน
อันนี้จะเด็กไปกันเนาะ
มาลูกจ๋ามาเร็วมาจ้าเอ๊ะใครอยู่ในนั้น <laughs> ใครอยู่ในนั้นเผยตัวด่วน <laughs> อุ้ยมีแอบปิดด้วย โอ้โห เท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 ไม่ถีบน้องแบบนั้นนะคะ เทไม่ถีบน้องแบบนั้นนะ ที่ขาฟังแม่หนูไม่ถีบน้องแบบนั้นโอเคไหม ห้ามทำร้ายร่างกายกัน อามาแปรงฟัน ใครเสร็จก่อนได้ขึ้นบ้านก่อนโอเคปะ
มาแล้วจ้า